มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ นายพิชัย ณ ฤทธพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ พร้อมข้อความระบุดังนี้ค่ะ ชั่วโมงนี้อยากให้ทักษิณกลับมา ถ้ามาไม่ได้ก็เป็นนายกออนไลน์ แล้วก็ Work from ดูไบ คนไทยต้องรอด โดยอ้างอิงว่าข้อความดังกล่าว มีผู้ส่งมาให้ตนเองอีกที ขณะที่ความเห็นของชาวโซเชียลนะคะ หลังโพสต์ไป ข้อความดังกล่าวต่างเห็นด้วยไปในทางเดียวกันกับโพสต์ค่ะ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นของโลกโซเชียลเท่านั้นนะคะ ความคิดเห็นของชาวโซเชียลมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ